สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับพอดีคอนเทนต์เนี้ยแพนไปนั่งไล่อ่านคอนเทนต์เก่าๆเมื่อสัก 5 ปีที่แล้วนะครับแพนเคยเขียนเกี่ยวกับเทรนด์ปี 2020-2021 เนี่ยแหละที่เป็นเรื่องการขายกำลังมาแรง ซึ่งมันก็ 5 ปีแล้วเนาะแล้วก็ยุคนี้มันเป็นยุค AI เข้าสู่ปลายปีครับ AI มัน disrupt นะครับงานหลายๆอย่างเลยแม้กระทั่งงานขายนะในบางวงการ เพราะว่า AI มันฉลาดมากนะครับ เรานักขายเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันถูกไหม ซึ่งนักขายที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมนะมันไม่ใช่แค่มีฝีมือเรื่องการขายแบบขั้นเทพอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องมีเลยนะครับคือของดี ถูกไหมครับต้องมีสินค้าที่ดีนะครับต้องอยู่ในธุรกิจหรืออยู่ในตลาดที่มันกำลังโตอ่ะเป็นขาขึ้นนะครับถึงจะเรียกว่าเสือติดปีกนะครับนักขายที่เก่งแต่ว่าอ่านตลาดไม่ขาดเนี่ยแล้วพอตลาดมันเปลี่ยนเนี่ยบอกเลยว่าบางทีเนี่ยนะฝีมือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ไม่เชื่อให้คุณลองไปขายรถญี่ปุ่นบางยี่ห้อแล้วกันผมไม่ระบุนะ คือเมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยขายดีนะครับอาจจะไม่ใช่แบรนด์เจ้าตลาด แต่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ คุณเป็นโคตร top sales นะตอนนั้นนะแล้ววันนี้คุณย้ายมาขายยี่ห้อเดิมเนี่ยแหละในยุคที่รถจีนรถ EV รถอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มตลาดอะไปดูถนนดีครับรถไฟฟ้าวิ่งเต็มตลาดอะ ผมกล้าพนันเลยว่าคุณไม่ได้ขายง่ายเลยนะครับคุณไม่ได้ขายง่ายขนาดนั้น ขนาดรถเจ้าตลาดเนี่ยที่เป็นรถเก๋งแล้วกันพวกรถ SUV รถอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังสู้พวกรถจีนไม่ได้ ใช่ไหมครับแสดงว่าของจีนเนี่ยรวมๆนะผมไม่ได้บอกว่าของคุณภาพดีกว่านะแต่รวมๆมันได้อะไรหลายๆอย่างมากกว่านะครับแล้วเทรนด์มันเปลี่ยนเนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยปี 2026 นะจากการที่ผมไปวิจัยมาด้วยแล้วก็เทรนด์ที่ผมไปศึกษามาช่วงนี้มีธุรกิจอะไรกันบ้างนะครับที่นักขายเนี่ยย้ายไปแล้วน่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะน่าจะทำเงินได้ค่าคอมเยอะอยู่ในตลาดแล้วก็อยู่รอดนะครับธุรกิจแรกครับธุรกิจอะไรก็ตามนะที่มันเกี่ยวกับ AI แล้วมันควรจะเป็น AI แบบเขาเรียก automate หรือว่าภาษาวันนี้เขาเรียกว่า Agentic AI Agentic ก็คือว่าคุณแค่พิมพ์อะไรไปเหมือนคุณไปพิมพ์ ChatGPT พิมพ์ Gemini อ่ะแล้วมันให้คำตอบมาเลยนะครับธุรกิจอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะพวกโลกซอฟต์แวร์เนี่ยบริษัทระดับโลกอ่ะเขาจะฝัง AI เข้าไปด้วยนะครับอย่างที่ผมจะแนะนำก็คือของ Salesforce อย่างเงี้ยอยู่บริษัท Salesforce มันจะมีชื่อว่า Agentforce เนี่ยอันนี้ที่ผมไปงานเข้ามานะซึ่งไอ้เจ้า AI ภายใน Salesforce มันคล้ายๆกับเอา ChatGPT เข้าไปยัดข้างในนี่แหละแล้วคุณจะให้มันแบบไปออกข้อมูลทำกราฟไปนั่งวิเคราะห์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบจะแบบ automate ไอ้คำเนี้ยหรือว่า Agentic เนี่ยแหละนะครับ บอกเลยว่าฮอตมากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขามองอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเทรนด์มันก็คือหา AI อ่ะดังนั้นลูกค้าตั้งงบ1,000,000%นะครับ โอกาสที่จะทำนัดเข้าไปคุยอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้นมากนะ จริงๆ CRM ถ้าของคนไทยจำไม่ผิดจะเป็นของ Visible นะเขามี AI คล้ายๆกับ Salesforce เหมือนกันอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่า Automate หรือว่า Agentic นั่นเองนะครับ คือมันจะช่วยลดต้นทุนนะแล้วเพิ่มประสิทธิภาพแบบชัดเจนมากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสนักขายจริงๆนะ แล้วก็คิดว่าปิดการขายค่อนข้างง่าย ตั้งงบได้ง่ายนะครับ อันเนี้ย อะไรก็ตามแล้วกันที่เป็น AI solution นะครับ ลองไปศึกษาดูว่ามันแบบช่วยอะไรลูกค้าได้นะ ผมบอกเลยว่าลูกค้าเปิดใจแทบจะ 99.99 เลยนะครับ เทรนด์ที่ 2 ครับแน่นอนว่ามันเป็นยุค IT มี AI ใช่ไหมแล้วก็ออนไลน์แพลตฟอร์ม แสดงว่าต้องขาย Cyber Security ครับ จริงๆ พูดไปมันก็ยังเป็น IT นะ แต่ว่ามันเป็น IT ที่แบบเฉพาะกิจขึ้นมาเนี่ย อย่าง IT AI ก็คือ IT ใช่ไหม Cyber Security เนี่ยก็คือ IT นะครับ คืออย่างนี้ Cyber Security เนี่ยมันเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย เช่นระบบป้องกันการแฮกเกอร์อย่างเงี้ย หรือว่าพวกป้องกันแอนตี้ไวรัสอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ถ้าสมัยเราเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องพวกนี้ ซึ่งร้อยวันพันปีเนี่ยองค์กรส่วนใหญ่อะไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมขายไอทีมาก่อนผมทราบดี เหมือนเป็นอะไรที่แบบเอาไว้ท้ายๆเลยอะเพราะว่าความเสี่ยงถ้าเทียบกับช่วงนี้นะ คือมันต่ำนะครับ แต่โอเคถ้ามันมีเรื่องแบบเว็บล่มแอปล่มเนี่ย สมมุติเว็บแอปแบงค์เนี่ย จริงๆมันก็คืออาจจะโดนแฮกเกอร์แฮกเข้ามานะครับ จู่ๆแอปก็ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย จนทุกวันนี้คือมันกลายเป็นความซีเรียสนะครับ แบบค่อนข้างมากใช่ไหมมันมีแก๊ง call center บ้าง มันมีแบบการไปทำเว็บทำ Facebook ล่มบ้าง มันมีเรื่องของการแบบมาเจาะข้อมูลมาแบบล้วงจากคลาวด์อะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ Security เนี่ยบอกเลยว่า เทรนด์นะปีหน้าต่อจากนี้นะ บริษัทมหาชนบริษัทข้ามชาติบริษัทใหญ่ๆเนี่ยตั้งงบรอแน่นอนนะครับ คือมันต้องใช้จริงๆนะ ผมมีข่าวดีอีกอันก็คือว่า SME แล้วกัน บริษัท SME ที่เป็น Cyber Security อ่ะ ถ้าเกิดว่ามือแบบการป้องกันแฮกเกอร์มือ config เนี่ย มือคนทำ Security เก่งนะครับ เบียดบริษัทใหญ่ได้นะบอกก่อนนะครับ เพราะว่างาน Cyber Security มันเป็นงานฝีมือล้วนๆเลยนะครับ มันเป็นงานเหมือนแบบเขียนโปรแกรมอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทไหนที่ไวแล้วรัดกุมกว่าเนี่ยจะขายง่ายมากๆนะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยพร้อมตั้งงบแน่นอนนะ ก็ฟันธงครับ Cyber Security นะ จริงๆมันทั้งรัฐและเอกชนด้วยนะครับ รัฐเนี่ยก็โดนแฮกเยอะ รัฐโดนเจาะโดนโจมตีอะไรเยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นขายได้ทั้งรัฐและเอกชนนะครับ ฟันธงนะครับ ธุรกิจที่ 3 ครับ เป็นเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกและ supply chain นะครับสำคัญนะครับสำคัญแน่นอนยุคนี้มัน global มากๆนะ เห็นภาพชัดๆ ก็คือโลจิสติกเอาเป็นว่าส่งของมาจากจีนอย่างเงี้ยเป็น dropship เป็นทุกอย่างนะครับ เป็น freight เป็นแบบพวก Air Sea Air Land ใช้คำนี้บริษัทที่ให้บริการบริษัทโบรกเกอร์บริษัทที่จัดหาพวกการส่งของไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งในไทยอ่ะยังไงก็ได้รับความนิยมนะครับ ยังไงเรื่องการ trading สินค้าเนี่ยโลจิสติกอ่ะเดี๋ยวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกรวมศูนย์นะครับ one stop service อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณขายอาจจะมี IT เข้ามาเกี่ยวนะ อย่าง solution จัดการเรื่องคลังสินค้าอันนี้ก็เกี่ยวนะครับ เพราะว่าโลจิสติกก็ต้องแบบมีการเช็คสต็อกใช่ไหมมีระบบติดตามสินค้าแบบ real time อย่างเงี้ยติดตาม dropship ติดตามแบบสถานะลองนึกถึง Lazada Grab อย่างเงี้ยมันจะต้องมีระบบติดตาม อันนั้นแค่แบบ Shopee Lazada เราก็เห็นนะ ยังไม่นับพวก B2B นะครับ เยอะมากนะครับ ที่ต้องพึ่งพาการส่งมอบส่งของเนี่ย แล้วมันไปได้ทั้ง SME กับมหาชนเลยนะ ยังไงเรื่องความแน่นอนความเร็วนะครับ ถ้าเราอยู่ในธุรกิจที่ให้บริการหรือว่าเป็น solution ที่ช่วยลูกค้าเร็วขึ้นไวขึ้นแม่นยำแน่นอนอะไรพวกนี้บอกเลยว่าปังครับขายดีนะ ลูกศิษย์ผมเยอะเหมือนกันนะครับ วงการโลจิสติกเนี่ย never die นะบอกเลยว่ายังไงก็สำคัญนะครับ เป็นอะไรที่ไม่ส่งก็ไม่ได้อะไม่ส่งก็ธุรกิจไม่เกิดนะครับ ธุรกิจที่ 4 ครับ โอ้อันนี้ชัดมากครับเขาเรียกว่าธุรกิจพลังงานสีเขียวครับ ESG รักโลกนะครับ EV อย่างเงี้ยไฟฟ้านะครับโซลาร์เซลล์ใช่หมดเลย ลดอะไรคาร์บอนเครดิตอะไรอย่างเงี้ย paperless อย่างเงี้ยครับลดการใช้กระดาษ ลดการใช้ paper คือมันเป็นเรื่องอย่างนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นแรงกดดันนะตั้งแต่ภาครัฐหรือว่าระดับโลกมาด้วยซ้ำนะครับ ต้องลดคาร์บอนอาจสังเกตไหมเหมือนขายรถ EV ทำไมขายดี เพราะว่ารัฐบาลเราก็มีเป้าหมายไงเห็นไหมว่าจะต้องลดการใช้น้ำมันดีเซลภายในปี 2030 40 อย่างเงี้ย คุณก็เลยเห็นการมาของรถไฟฟ้าแบบเร็วมากๆนะครับ มันมีการส่งเสริมจากทางภาครัฐอย่างเงี้ย หรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีที่จะลดคาร์บอนเครดิตอะไรพวกนี้คาร์บอนก็คือพวกของเสียนี่แหละ ก็เป็นหน้าเป็นตาบริษัทด้วย แล้วก็แบบตามนโยบายนะครับ ที่สำคัญคืออย่างโซลาร์เซลล์มันเห็นภาพไง มันเป็นพลังงานสะอาดที่แบบมันลดต้นทุนได้จริง ๆ อย่างเงี้ย เรื่องขายโซลาร์เซลล์มันก็เลยบูมมากๆนะครับ มีอีกเยอะเลยนะครับ อย่าง solution ที่ช่วยลดกระดาษเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ย เป็นพวกกระดาษ paperless ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าตั้งงบแน่นอนนะครับ คุณจะสามารถเข้าถึงงบประมาณลูกค้าได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ปิดดีลกับผู้บริหารระดับสูงได้ดีนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเชิงนโยบายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลดต้นทุนแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้ลูกค้าได้จริงเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มนะครับ ฟันธงครับ ธุรกิจสีเขียวครับผม สุดท้ายครับธุรกิจเกี่ยวกับฟินเทคนะครับ วันนี้เอามา 5 ธุรกิจฟินเทคก็คือรับชำระเงินอะไรก็ตามที่ไม่ใช่แบงก์ใหญ่ มีเยอะนะครับ การขายแบบ gateway payment gateway อย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งการปล่อยกู้เนาะอย่าง Shopee Pay อย่างเงี้ย คือปล่อยกู้ได้อะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นแบบ corporate นะครับ คือปล่อยกู้ให้ SME startup ที่มีศักยภาพสูงอย่างเงี้ย มีระบบรับชำระเงินข้ามประเทศอะไรพวกเนี้ยครับ อันเนี้ยบริษัทข้ามชาติเข้ามาทำเยอะนะ เติบโตแรงมากนะครับ แล้วก็มันเข้ากับเทรนด์ IT กับ AI มากๆ แบงก์ใหญ่ๆทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยกฎระเบียบอะไรหลาย ๆ อย่างมันรัดกุมมันเสี่ยงสำหรับเขานะครับ เราสามารถขายเรื่องความยืดหยุ่นอย่างเงี้ยความเร็วในการแบบให้เงินกู้ให้สินเชื่อ หรือว่าการจัดการเรื่อง payment ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อดีคือถ้ามันมีเขาเรียก transaction เนาะ transaction ก็คือลูกค้ามีการใช้มีการแบบ ฝากโอนถอนอะไรเรื่อยๆเนี่ยเราก็กินหัวคิวจากตรงเนี้ยอันเนี้ยมาแรงนะบอกเลยว่าลองไปหาดูพวกบริษัท Tech Startup อะครับมันจะเป็นในเชิง FinTech พวกเนี้ยอันเนี้ยมาแน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับ 2026 เนาะผมเอามา 5 ธุรกิจนะ ผมฟันธงเลยว่าโอกาสที่จะขายได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ